อยู่ออฟฟิศก็นั่งทำงานด้วยทั้งวัน
พี่เป็นไรครับ
บางคนจะบอกจะให้แม่บ้านพาไปทัวร์เที่ยวให้เขามาให้เที่ยวเขาก็วันอาทิตย์ไปวัดก็จะพาเขาไปวัดแล้วก็
จ้ะจ้ะ โอเค
ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมเสกให้ทั้งตัวนะป่านะผมไม่ใช่หมอนะแต่ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ไปวัดก็ก็นั่งรอในรถ เวลาวันวันพอพักเที่ยงก็พาเขาไปเที่ยว
ทำให้คุณใส
แล้วบ่ายเขาก็จะรอ
เอาเอา
อยู่กับพ่องี้อยู่ได้ทั้งวันแต่ถ้าพ่อไม่อยู่ปั๊บไม่เอาใคร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าผมเสกแล้วอาการดีขึ้นก็ใช้ได้ละป่า
ครับผมขอบคุณครับ
ซ้ำได้ตลอดชีวิตนะนะป่านะ
เลี้ยง
แต่ก็ยัง alert อยู่นะเก้าปี
อธิษฐานเลยพี่อธิษฐานเลย
เก้าปียัง alert อยู่ยัง
นะขอหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูเนาะ
เขาเขาก็อยู่กับพ่อเขาที่มีความสุขแล้วเขาเลี้ยงเขาแบบ เขารู้ว่ารักเขาแล้วเวลาไปอยู่กันเล่นเขาจะเห็นไหมเขาจะแฝงมือเล่นหยอกพ่อ
ดีดีดีอธิษฐาน จ้ะ จ้ะ ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
หาย
ได้ ลูกพี่หันหลังนะเดี๋ยวผมจะเอาสามตัวเคาะให้นะ
เห็นบ้านแล้วถูกถูกใจเหมือนเหมือนที่บ้าน
มา พี่หันหลังด้วยเนาะ
ทางโค้งเหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือน
ได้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 พี่ลองหันหันหลังดูเนาะ
เหมือนทั้งหมด ผมอยู่โรงพยาบาลรามอินทรา
หลวงพ่อปานหลวงปู่ดูเนาะเออ
โอ้โห ทรงเห็นภาพบ้านทรงทรงบ้าน
อ่ะ เอาเอาเอาแว่นตาออกก่อนนะพี่นะ
เข้าบ้านอย่างเดียวกันเลยเหรอ
น้องเบื่อ
ไม่ไม่เบื่อเขาชอบเล่น
ผมทรงเดียวกันเลย
อ่ะเป็นไงพี่ลองดูหน่อยสิ มองชัดไหม
เราก็มีนิดหน่อยนิดหน่อยก็อย่างนี้
ดีขึ้นไหม
แต่ผมมีเยอะมากเพราะเราอาศัยมาสมุดกลับมาหาให้
อ่ะอีกสักทีก็ได้นะ
จันช่วย
ไม่เป็นไรอีกสักทีก็ได้เนาะค่อยๆทำดูเนาะ
โอ้ย
อ่ะแล้วป๋าเป็นไรมาก พี่โกนพี่โกน อ่ะจะทำคนละสามร้อยนะ บอกว่าชำระหนี้สงฆ์อย่างเดียวนะป่านะตู้ไหนก็ได้วัดไหนก็ได้ ใกล้บ้านก็ได้นะป่านะจะได้สะดวกบอกว่าขอแก้บน ผีไต้โหง พญานาคยักษ์อสุรกาย แล้วก็เปรตด้วย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
แสดงแสดงโดยทั่วไปไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ
อ่ะพูดแค่นี้อ่ะ คนละสามร้อยสามร้อยชำระหนี้สงฆ์ไปเนาะ
แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นมากแสดงว่า
เดี๋ยว พี่เขาจะหนักหน่อยเนาะ
ปกติผมไม่ไม่เท่าไหร่
แต่ป๋าไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
หันหลังมาป๋าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าวางดีกว่าเนาะอ่ะพลังให้ดีกว่าเนาะ
ก็ ได้ครับได้ไปจนหมดแล้ว
มา ขึ้นไปข้างหน้าเลยนะ
ก็
โอเคเออเกิดเออพอแล้วแค่นิดเดียวโอเคขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยได้ไหม
วันหลังจะมาเที่ยวคุย ได้
ขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะป่านะ
ครับ
อัดพลังให้แล้ว
อยู่นี่มั่งเอาไหม อยู่ไหม
มอง
เดี๋ยวจะลองแกล้งเดี๋ยวพ่อลองพ่อเดินออกไปนะครับขึ้นมา
หมด หมด
กลับบ้าน
ลอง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 ไหม เอาไป
หรือว่า
ไปไป
หรือว่ากระดิก
ไปด้วย
เดี๋ยวจะทีนี้จะ อะไรมองพ่อแล้ว ว่าแล้ว
ป่าโล่งแล้วป่าลองเดินดูเนาะ
เสนอแล้ว เป็น
ปล่อยปลาช่อนหกตัว ก็พอพี่ผู้หญิงเนาะเออพี่ผู้ชายปล่อยได้ก็ดีนะ
ครับผม
มันจะได้ต่ออายุไปด้วยเนาะเออ นั่นแหละเหมือนกันนะ
มองน้องมอง
อยู่ไหม
อ่ะ
มองอยู่แต่มอง
ป่าโล่งไหม ป่าโล่งยัง
ร้องลั่นเลย
เออป่าศูนย์ถึงร้อยโลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
เออ
มองมอง
ซ่อนต่อแปลงได้เลยไม่ไม่
โอ้เมื่อเมื่อคืนเป็นชั่วโมงร้องลั่น
ขอ
ทั้งคืนเลย
อ่ะคุณพี่เดินเลยเนาะ
ครับผมครับผม
คุณพี่เดินเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
อุ้ยมันจะลุกไม่ค่อยขึ้นเนี่ยแหละค่ะเข่าอะ
โอ้ ไม่ค่อยขึ้น
จ้ะป๋าไปอยู่ได้อ่ะไม่เป็นไรลองป๋าลองออกให้พี่เขาลองเดินดู
โทรศัพท์แม่โทร
เออ ลงขึ้นไหมพี่
อยู่นนทบุรีค่ะ
มัน มันโล่งยังไม่มากอะค่ะเข่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าเข่าหนูเป็นมาตั้งแต่ตั้ง
นนทบุรีค่ะนนทบุรี
อ่า
นานแล้วตั้งนานแล้วหมอเขาก็บอกว่า
อ่าพี่เป็นอะไรมาคะ
ให้ลดน้ำหนักนี่ก็ลดลงมาตั้งเยอะแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจเขาเขาคุณพี่เป็นอะไรครับ
อืม
เขาบอกเข่าเสื่อมอะไรเงี้ย
แล้วมันมัน
ตามอายุอะค่ะ
มัน มันมันปวดไหม
ปวดค่ะ
ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมพี่
ปวด
มามาใกล้ๆมาพี่ ตรงไหนนะเข่าตรงนี้ใช่ไหม
สองข้างเลย
เออมาดูให้นะ
เบอร์ค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีใครเป็นไรเลย ไม่มีอะไรนะ เดินดูพี่
คุณอาชื่ออะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
คุณคุณอาแจ้งเลยนะคะคุณอาเป็นเนื้ออ่อนอายุสามสิบห้าแล้วนะคะ
อ่า
ค่ะดีค่ะดี
มันมันไม่มีอะไรแล้วนะเข่าผมเช็คดูแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วพี่เข่าพี่จะเดินสบายแล้ว
ต้องดู ดู
ตอนนี้ไม่ปวดแล้วใช่ไหมพี่
มันยังขัดนิดๆนะ
เอาขัดไม่เป็นไรพี่ขัดไม่ไม่ไม่เจ็บไม่เป็นไรพี่ไปทำบุญอย่างเดียวพี่ไม่มีอะไรแล้วสบาย
อันนี้ทำบุญทำบุญที่วัดอะค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะวันไหนก็ได้นะพี่นะ
อ๋อเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย
ร้านนี้สงสามร้อย
จ้ะ มาเที่ยวใหม่ปะโอเคนะป่ะนะโชคดีพี่นะ
เหมือนกันทั้งสองคนนะคะ
ปลอดภัยนะ อ่ะเดินนะพี่นะ หายไวครับหายไวครับพี่เดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับ
อยู่ ตกใจที่สอง
ไป
สามร้อยนี่
ก็สองคนใช่ไหม
ทั้งสอง
แค่บน
อธิษฐานเอานะ